หมดปัญหาสายตายาวเวลามองไกลไม่ต้องมองลอดแว่นด้วยเสียบุคลิกนะครับผมด้วยแว่นสายตายาวแว่นพับได้นะครับตัวนี้นะครับมองไกลมองใกล้นะครับผมตัวนี้เป็นเลนส์มองไกลมองใกล้ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดให้ในตัวเท่ๆเลยนะครับ กรอบแว่นตาพับได้สุดล้ำเลยนะครับนี่นะครับผมกางให้ดูเลยนะครับตัวนี้พับเก็บได้ง่ายด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมสุดเท่เป็นแนววินเทจนะครับตัวนี้ให้ดูงานบานพับ2ชั้นสวยๆหรูๆเลยนะครับนี่ งานหรูมากๆเลยตัวนี้นะครับเป็นเลนส์มองไกลมองใกล้ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัวใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดนะครับคอมเมนต์อายุไว้ได้เลยนะครับผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ใส่ชัดกว่าตาเปล่าแน่นอนครับ มีกล่องใส่แว่นซองใส่แว่นที่สวยหรูไม่ซ้ำใครเลยนะครับตัวนี้นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับนี่ไม่เข้าฝ่ามือเลยนะครับเราก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับเวลาเราจะใช้งานด้านในเราก็มีในส่วนของผ้าไมโครไฟเบอร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับไว้สำหรับห้อยเข็มขัดห้อยกระเป๋าได้เลยนะครับพกไม่รุงรังเลยนะครับตัวนี้แกะออกมาก็ง่ายนะครับพร้อมทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่ว่าคุณจะใส่ไม่ว่าคุณจะเก็บนะครับสีสวยด้วยนะครับตัวนี้นะครับให้ความโดดเด่นขานะครับเป็นออกแนวสีกระไทเกอร์นะครับ ด้านหน้านะครับกรอบเป็นสีชาอะคริลิกนะครับ คือสวยมากๆเลยรุ่นนี้นะครับห้ามพลาดนะครับสนใจแว่นรุ่นนี้พิมพ์สนใจใต้โพสต์นะครับหรือกดที่สั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับผม